สวัสดีแฟนๆ EXCAVATOR THAILAND ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนโหมดจาก รถแมคโครนะครับ มาเป็นสายบรรทุกกันสักรอบหนึ่งนะครับ วันนี้โอ้ยรถเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิวโดยรอบ นี่นะครับ เราอยู่กันที่ โรงโม่หินเพชรสยามศิลาตราดนะครับ มาดู คณะรถบรรทุกสายบุญกันนะครับ วันนี้ นะครับ มาดูรถบรรทุกสายบุญกันขนหินนะครับ ไปทำบุญกันที่วัดบ่ออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันได้เลยนะครับ ว่าจะมีมาจาก กลุ่มไหนกันบ้างนะครับโอ้โหเยอะแยะมากรถเป็นว่าผมว่าเป็นร้อยคันเลยมั้งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวปะเดี๋ยวเดินทัวร์กันดีกว่าครับมาก่อนที่จะไปนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมากับทีมงานพี่เล็กนนทรีนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูรอดูงานกันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ นู่นนะครับโอ้โห สุดลูกหูลูกตาครับท่านผู้ชม ตั้งแต่ปากทางเข้าโรงโม่นะครับ วันนี้ สวัสดีครับ นี่ครับ อันนี้เป็น กระบะดำนะครับ มีตั้งแต่เล็กไปถึงใหญ่ครับ นี่ครับ กระบะดำนะครับ ทุกทีมงานครับวันนี้6 ล้อ 10 ล้อ ป๋าสวัสดีครับ นะครับ เยอะมากอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับโอ้โห เยอะมากครับ ไปเดินทัวร์ไปเดินทัวร์ นะครับ ก็อันนี้ก็คือ ต่อคิวรอรับหินอยู่นะครับ นี่รอรับหินกันอยู่นะครับ รอลงหินครับ นี่ครับ รอลงหินกันอยู่ครับ สวัสดีครับ อันนี้จากทีมงานไหนพี่ เจ๊หน่อยใช่ไหมครับ เจ๊หน่อยตราดโอเคครับ นี่ครับ ทีมงานเจ๊หน่อยตราดนะครับ ไปวัดบ่อคงคารามนะครับ วันนี้ FTR 240นี่มาแล้วนะครับ โอ้โห เยอะมากเยอะมาก นี่นะครับ พื้นที่ สายบุญนะครับ ก็ต้องบอกว่าสายบุญทุกท่านนะครับ อยู่กันที่ตรงนี้นะครับโอ้โห สุดยอดมาก นี่นะครับ ออกแล้วนะครับ ไปแล้วครับ เยอะมากโอ้โหคันนี้ นะครับ แสงหัววิกเตอร์500นะครับตัวนี้เป็นโดมิเนเตอร์ป่ะท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โห ไปแล้วไปแล้ว นี่ครับเดก้าครับ FXZ 360ครับ หลั่งไหลกันไม่ขาดสายเลยนะครับวันนี้ นี่ครับ FTR 240ก็มานะครับโอ้โห ทุกค่ายครับกับทุกค่าย ครับกับทุกค่ายกับทุกค่าย นี่ครับทีมกำนันชูชีพครับผมป๋าสวัสดีครับ ป๋าสวัสดีครับ จาก EXCAVATOR THAILAND ครับ
มาต้องถามอะไร
ครับ นี่ครับสายบุญหลั่งไหลกันมาครับเยอะมากวันนี้ นี่ครับ FTR 240บางเพชรครับ นี่ครับ อย่างลั่นอย่างลั่น ครับ นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับก็เป็น รอคิวรถบรรทุก เอาหินขึ้นตาชั่งนะครับแล้วก่อนที่จะทยอยกันออกก็ทยอยกันออกไปเรื่อยๆครับ นะสำหรับมีทีมงานที่รับหินมาแล้วนะครับ นะ เยอะแยะมากเยอะแยะมากไปเดี๋ยวลองไปดูข้างหลังกันนะครับ เยอะมากเยอะมากสายบุญกันวันนี้นะครับ
แล้วก็ไปกันทั้งหมด3วัดนะครับนะที่แรกผมคิดว่าวัดเดียวนะครับ3สาย3วัดครับผม
สวัสดีครับ นี่ครับ โอ้โหเยอะมาก สวัสดีครับ นี่ครับ เยอะมากครับวันนี้ นี่นะครับก็ยังมีแถวหลังนะครับนู่นครับโอ้โห ตัวฮีโน่ อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับเฮียบอลแมคโครเล็กครับ ใกล้เลิกมีกำนันตุ๊กโอ้โหมาหมดเลยครับ คันนี้ นี่ครับ วัดบ่อ นี่ครับ ของทีมงานพี่เล็กครับ อิสระแหกคอก มาแล้วมาแล้วนี่ฮะนี่ ให้ดูนะครับ นี่นะ <laughs> มาแล้วนะครับ วันนี้อ่ะ เดี๋ยวรอนะครับ เดี๋ยวไป ชมกันต่อเลยครับโอ้โห เยอะแยะมากกะว่าจะไปเดิน ถ่ายให้ครบเกือบทุกมุมนะแต่ว่าเดี๋ยว จะไป เกะกะรถใหญ่เขานะครับ วันนี้ ก็ต้องเดี๋ยวรอกันครับ นี่นะครับ กำลังทยอยออกแล้วนะครับ วันนี้ไปวัดป่าบุญล้อมครับโอ้แสดงว่าหลายหลายขบวนครับวันนี้ โอเค ครับหลายที่ครับหลายที่ครับวันนี้ ทยอยไปแล้วครับ นะครับไปแล้ว ไปวัดป่าบุญล้อมครับ ขออนุโมทนาบุญกับสายบุญทุกท่านครับไปแล้วขบวนนี้โอเคครับ ก็จากที่ดูนะครับก็ที่มาวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นวัดเดียวเนาะ นะครับที่แรกคิดว่าไปที่วัดบ่อที่เดียวนะครับพอดูจากหลายๆขบวนแล้วเนี่ยก็คือวันนี้มาร่วมบุญแล้วก็ไปที่ หลายหลากหลายวัดนะครับอย่างขบวนเมื่อกี้นะครับก็ไปที่วัดป่าบุญล้อมนะครับส่วนของทีมงานพี่เล็กเนี่ยจะไปที่วัดบ่อนะครับที่ขลุงนะครับส่วนเราเนี่ยจะตามไปที่วัดบ่อกันครับก็นี่ครับอยู่หน้าโรงโม่หินนะครับเพชรสยามศิลาตราดนะครับวันนี้โอเคครับ